ผมพวัส สวัสดิ์ชัยเมธเป็นตำแหน่ง Production Designer ผู้ออกแบบงานสร้างภาพยนตร์ครับ ควบคุมดูแลสิ่งที่ปรากฏเป็นภาพทั้งหมดในภาพยนตร์ Visual Language Element ต่างๆ Mood and Tone ของภาพยนตร์ เรากำลังสร้างภาพยนตร์ที่มีอัตลักษณ์ของตัวเองนะหนังแต่ละเรื่องจะไม่เหมือนกัน ในขั้นต้นเนี่ยจากบทภาพยนตร์เนี่ยสู่การเป็นภาพยนตร์จริงเนี่ย Production Designer ก็จะเข้ามาตรงนี้ เพราะว่าจะต้องพัฒนาควบคู่ไปกับทางด้านผู้กำกับครับผมได้รับการติดต่อจากทาง Infinite Studio ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นช่วงที่โควิดระบาดพอดี ในช่วงต้นๆของ Pre-Production เนี่ยเดฟก็มาคุยกัน แต่เดิมเนี่ยเขาจะถ่ายในเมืองจริง ทีนี้พอมาถ่ายที่ไม่ใช่ที่นั้นต้องมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อย เขาอยากให้treat บอมเบย์เนี่ยเป็นเหมือนก็อตแทมเนี่ย represent the dark side of New York เรามา create เมืองเมืองหนึ่งละกัน เป็นเมืองสมมุติ แต่ว่าให้คิดซะว่าเป็น dark side of Bombay เป็นโลกสมมุติมากขึ้นแต่ based on feature ที่คนเชื่อได้ว่ามีอยู่จริงในโลกใบนี้ เดฟเองก็รู้มีสไตล์ความเฉพาะตนเอง ซึ่งเป็น approach ที่ผมว่ามันดี คิดว่าเดฟน่าจะกลายเป็นดาราบู๊ได้อีกคนหนึ่งเลยทีเดียว ประเทศเราเป็น hub ของคนสร้างหนังทั่วโลก สิ่งที่สำคัญก็คือทุกๆงานเนี่ยมันสำคัญหมด เพราะฉะนั้นเราต้องทำแต่ละงานให้มันดี การทำงานเป็นระบบสากลก็ควรจะต้องให้ความสำคัญเรื่องของเวลาเรื่องการสื่อสาร พวกนี้เป็นเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวกับด้านสร้างภาพยนตร์โดยตรง แต่ว่ามันเป็นขบวนการที่อยู่ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ เราต้องให้ความสำคัญกับมัน แน่นอนเราทำในส่วน production เราใส่ทุกอย่างเต็มที่ปราณีตทุกอย่างเท่าที่ทำได้ แล้วพวกเราทำงานกันช่วงเวลาที่ยากลำบากก็ไปอยู่ในมือของคนเก่งๆนะฮะไปอยู่ในมือของจอร์แดนพีลคุณภาพของภาพของเสียงเนี่ยมันทำให้ฉากต่างๆ หรือแม้กระทั่งที่เราเห็นกันอย่างชัดเจนคือฉากการต่อสู้เนี่ยจะได้อรรถรสเต็มที่บู๊อย่างดุเดือดอะไรพวกนี้ดูในจอใหญ่ๆ น่าจะสนุกที่สุดก็อยากชวนให้ไปชมกันในโรงนะครับ